สวัสดีครับทุกคน วันนี้ KRUTONGTANG จะมารีวิว รถโดยสารประจำทางปรับอากาศแบบ VIP ของบริษัทนครชัย21จำกัด ต้นทางของเราคือจังหวัดกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา เราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า VIP เบาะโดยสารของรถเที่ยวนี้จะมีอยู่ 2 รูปแบบ คือแบบเดียวจำนวน 4 ที่นั่ง และแบบคู่นั่นเองครับ ซึ่ง KRUTONGTANG โชคดีมากที่จองผ่านระบบจองตั๋วออนไลน์ ได้ที่นั่ง VIP 1A ออปชั่นของเบาะโดยสารจะมีมินิบาร์ เบาะนวดไฟฟ้า หมอนรองคอแบบนุ่มๆ ภายในตกแต่งแบบหรูหรา entertainment ครบวงจร เข้ามาใช้บริการครั้งแรก บอกได้เลยว่าตื่นตา ตื่นใจมากๆเลยแหละครับท่านผู้ชม ด้านบนของรถโดยสารสามารถเปิดเพื่อนำสิ่งของบรรจุเข้าไปได้อย่างกว้างขวาง โดยที่เราไม่ต้องถือสิ่งของพลุงพลังวางไว้บนตักเลยแหละครับ อ๋อสังเกตดูด้านบนสิครับ นอกจากจะมีแอร์ที่เย็นฉ่ำแล้ว ยังมีปุ่มเรียกพนักงาน และไฟส่วนตัวให้ใช้บริการด้วยนะครับ ด้านข้างมีปุ่มเบาะนวด นอกจากนั้นยังมีผ้าห่มนุ่มๆ ไว้ห่มแบบอุ่นๆ ว้าว ดูพื้นที่ข้างล่างสิครับ กว้างขวาง สามารถยืดได้สุดขาเลยล่ะ มินิบาร์เล็กๆของเราสามารถวางอาหารและเครื่องดื่มได้เยอะแยะมากเลยแหละครับ และที่สำคัญท่านไม่ต้องกังวลว่าแบตโทรศัพท์ของท่านจะหมด เพราะที่นี่มีทั้งจุดชาร์จแบตและ Wi-Fi ฟรี ไว้บริการให้ท่านมีความสุขตลอดการเดินทาง มาสำรวจด้านหลังของรถกันนะครับ มีห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วน หอม สะอาด น่าใช้บริการเป็นอย่างยิ่งครับ บอกเลยว่าพนักงานทำความสะอาดให้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก่อนถึงเวลาออกเดินทาง พนักงานต้อนรับและคนขับรถก็จะมาทักทายอย่างเป็นมิตร รวมทั้งแนะนำออปชั่นต่างๆที่มีภายในรถ VIP ของเรา ซึ่งทำให้เราอบอุ่นใจที่ได้เดินทางกับบริษัทนี้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ ได้เวลาออกเดินทาง ชมวิวรอบๆ ก็เพลินตาดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม การเดินทางในครั้งนี้จำกัดความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ สักพักพนักงานจะนำขนมและเครื่องดื่มมาบริการ แหม่เผลอหลับไปแวบเดียว ถึงลำตะคองแล้วเหรอครับเนี่ย ท่านสามารถแจ้งพนักงานได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับจุดลงรถที่ท่านมีความประสงค์จะลง ไม่ว่าจะเป็นจุดเดอะมอลล์นครราชสีมา ห้างสรรพสินค้าที่ทุกๆท่านมักจะใช้เป็นจุดลงรถ หรือจะเป็นห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล 21 ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเรา การเดินทางในครั้งนี้ เรามาถึงที่บขส.ใหม่นครราชสีมา โดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณบริษัทนครชัย21จำกัดเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้เราได้เดินทางอย่างปลอดภัย และขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้มาใช้บริการบริษัทนครชัย21กันนะครับ รับประกันว่าท่านจะมีความสุขตลอดการเดินทางอย่างแน่นอนครับ